ผมใหานภาวนาเมตตาใหญ่เอลเมสุตังเอกังสมยองภาควาสวัสดิยังวิหารติเชตะวันในอนาเททับปิติกษะอรเมตตาลโคภควาปิโกะมันเตเตปิโกะวติปัตตันเตเตปิโกภควบโตวัจจันโตสังภควาเอัตถโว

kiwa vi sáng vãi sát thang vãi kãm vãi tích Tùng vãi thang trí thang sâm mã thí nhã vãi tích Mục khá vãi nộ vãi vãi tích tích Hạ tham mộng hộ các lãng cộng lõi tích U tổ lĩnh hạ pháp tích Vĩnh nhận tổ phạm vãi rô cố vãi cộng hộ ยาอิเมเอกาทะสานตังฆาปฏิ้ังฆาอธิอโนทิโสพรฒนามตตาเจโตววมุติกติอติโสพรฒนามตตาเจโตววมุติกติอธิทิสาพัฒนามตตาเจโตววมุติสติหาการหิอโนทิโสพระนามิจาเจโตวิมุติกติหาการหิอโนโทิโสพัฒนา เมตตาเจโติมุมติกติหาการละเหตุทิสาพนาเมตตาเจโติมุมติปจหาการละเหียทิสาพระนาเมตตาเจโติมุมติปจหาการละเอตยอนุทิศพระนามเมตตาเจโติมุมติตตะหาการลเหตุอทิศพระนามเมตตาเจโติมุมติทศหาการละเหตุทิสาพระนามเมตตาเจโติมุมติปตะไมเหตุปจหาการละเอียอนุทิศพระนามเมตตาเจโติมุมติ สเพสตาวราอพยาวัจยานนคาสุขีตนะนัริหารันตสเปปนาอวราอพยาปัญยานิคาสุขีตนะหนัริหารันตสเพปตาอวราพยาปัญยาเิคาสุขีตระหนัริหารันตุสเพอันตะภาวะปริยาปันาอวราพยาปัญยานนคาสุขีตนะนัริหารันตเติมีบัญจาการิอโนทิโสพระนามตาเจโตวิมุตติกตามิเหตตาหาการิอโนทิโสพระนามิตาเจโตวิมุตติกัพา อิทธิโยอวระอพยาปัจจะนิคาสิกเกียตานังวริหารันตุสเพเพปุริสาอวระอพยาปัจจะนิคาสิกเกียตานังวริหารันตุสเพอริยาอวระอพยาปัจจะนิคาสุขีอานนังวริหารันตุสเพอนาริยาอวระอพยาปัจจะนิคาสุขีอานนังวริหารันตุสเพเทวาอวระอพยาปัจจะนิคาสุขีอานานังวริหารันตุสเพ มนุษาสัวอวัาพยาปทยานิคาสุกียตนะนัปัญหาดันโตสเพวินิปติกาอวราพยาปฏิยานาสุขีตระนักปัญหาดันโตจิเมหิต,จตาจาร โอติโสพัฒนาเมตตาเจโตเวมุติกระตะไมเหตตาหาการายเหติสาวพัฒนาเมตตาเจโตเวมุติสัพเพปุรุติมายาติสายัสตาอวราอภยาปัจจะญานิกาสุขีอัตนังวไรหารันโตสัพเพปัจฉิมายาติสายัสตาอวราอภยาปัจจะญานิกาสุขีอัตนังวไรหารันโตสัพเพอุตตรญยยาติสายัสตาอวราอภยาปัจจะญานิกาสุขีอัตนังวไรหารันโตสัพเพทักขินายาติสายัสตาอวราอภยาปัจจะญานิกาสุขีอัตนังวไรหารันโตสัพเพปุรุติมายาอนิจสายัสตาอวราอภยาปัจจะญานิกา

อาพยาจยานิคาสุขีอนาวัหารันตสเพทักินายาอนิิายสตาอวราพยาัจยาอนคาสุขีอนาวัฎหารันตสเพเหตัดมายาติสายะสตาวราพยาจยาอนคาสุขีอนาวัิหารันตสเพอุปปริมายาติสายะสตาวราอาพยาจยานิคาสุขีอนาวัิหารันตสเปยบริมายาติสายะปานาอวราอภพยาปัจยานิคาสุขีอนาวัริหารัน थया अनखा सुखी नंबरे हारो सफे पक्षी माया अनु साया पना आवरा अभैया बथया निखा सुखिया हारो दो सफे उत्तर साया पना आवरा अभिया

ोसफे तखीना साधे यानी सुखी तना परो सफे पुथिमाजा या साया पोता अवरा अभियान सुखी तना परो सफे पक्षे माया अनुधि साया पोता अवरा अभ याबे यानी सुखी अतना परोसफे अनुदी साया पोता अवरा अभियान सुखी आता नांग हाल दो फैकी नायानी थी साया पोता आवते नंग बड़े हालनोस माया थी साया पोता आया खा सुखी आता नंग बड़े हालन तो सफेपाया साया पोता आवते सुखी तक बड़े हालन सफे बोला माया थी साया बोबरा अवरा अभ यावते यानि खा सुखी नागपड़े हालन तो सफे पी माया थी साया पोखरा अवरा अभिया हारनो सफे उतर यादि बोकार अवरा अभियानिका सुखी हारनो सफेदी हारो सफे पृथिमाया पोखरा अवरा अभद यानि खा सुखी हर तो सफे पच्चि साया पोखरा अवरा अभ या सुखी हर तो सफे उतर या अनु साया पोखरा अवरा अब याबदे यानी खा सुखी ना पड़े हैं हालां तो सफे तक साहब बरा अबराब याब यानी खा सुखी नापरें हालां तो सफेता मा जा साहब बरा अवराबदिखा सुखी नाबरें तो सफे उपा जाती सा यहाँ बरा अवराब याबदा อัตตานังบริหารโนโตสัพพะปัจฉิมายาติสายาอันตภาวะปริยาปะนะอวราอภยาวะทัยะนิสสุกขิอัตตานังบริหารโนโตสัพพะปัจฉิมายาติสายาอันตภาวะปริยาปะนะอวราอภยาวะทัยะนิสสุกขิอัตตานังบริหารโนโตสัพพะอุตตระยาติสายาอันตภาวะปริยาปะนะอวราอภยาปัจฉยาอนิคคสุขิอัตตานังบริหารโนโตสัพพะทักขิณายาติสายาอันตภาวะปริยาปะนะอวราอภยา ปัจจยาอนิจจสุขีตนังปะริหานังโตสะัพเพปะฏิมายาอนุทิสสยาอันตาภาวะปะริยาปะนะอะวะราอัพพยปัจจยาอนิจจสุขีตนังปะริหานังโตสะัพเพปัจฉิมายาอนุทิสสยาอันตาภาวะปะริยาปะนะอะวะราอัพพยปัจจยาอนิจจสุขีตนังปะริหานังโตสะัพเพอุตตโรยาอนุทิสสยาอันตาภาวะปะริยาปะนะอะวะราอัพพยปัจจยาอนิจจสุขีตนังปะริหานังโตสะัพเพทักขิณายาอนุทิสสยาอันตาภาวะปะริยาปะนะอะวะรา अभया बधैया नि सुखीतना करे हरु तो सफेथि साया हंता भाव करें हरु तो सफे उपरी माया साया भाव करे हनु तो सफा प्रमायाधि साया इथिय अवरा अभिया बथैया निखा सुखीतना हनु तो सफा पक्ष माय जाति सायावरा अभया बथया निखा सुखियतना करे हनु तो सफा उतर जाति साया अवरा अभिया ปัจจยาอนิคาสุขีธนังวได้หาราตโตสภาจาริกนายาจิสายยะอิทิโยอวราอภยาปัจจยาอนิคาสุขีธนังวได้หารันโตสภาปฏิมายาอนุติสายยะอิทิโยอวราอภยาปัจจยาอนิคาสุขีธนังวได้หารันโตสภาปชิมายาอนุติสายยะอิทิโยอวราอภยาปัจจยาอนิคาสุขีธนังวได้หารันโตสภาอุตรยะ अनतीिसाया इीयो अबराब याबदे खा जुदा नागरे आनु तोसफा धक्की ना यहाँ आनती इतियो अवराब याबी खा जुद नागरे हनु तोसफा ही तथि मा या อวราอภยาปจจยานิคาสุขีอัตนังบริหารนตุสภาอุปกรณ์มายาติสายญาติโยอวราอภยาปจจยานิคาสุขีอัตนังบริหารนตุสภาปุริมายาติสายญาปริษาอวราอภยาปจจยานิคาสุขีอัตนังบริหารนตุสภาปัจฉิมายาติสายญาปริษาอวราอภยาปจจยานิคาสุขีอัตนังบริหารนตุสภาอุตรยาติสายญาปริษาอวราอภยาปจจยานิคาสุขี अत नाम कोई हानु तो सफे थकिन जाति साया पोरीसा और अहयद यानिका सुखी अत नाम है तो सफे पुरथे माया अनुतिजा पोरीसावरा अभियाध यानिका सुखी अत नाम है तो सफे पचि माया अनु साया पौरीसा और अहधति यानिका सुखी तमें हर तो सफे तोरज अनुजित साधिका सुखी अत नाम को तो सफे थकी नाय अनु साया बोरीसा और अखयाब यानिका सुखियात नाम हर तो सफे हेता याधी साया बुड़िशा अवरा अभिया बथ यानी नि खा सुखियत नान तो सफे मा याधि साया बुड़िशा अवरा अभिया पथ या नि खा सुखियात नंकर हरंतो सफे बुढ़तिमा याधि साया आरिया अवरा अभिया पथया खा सुखियात नंकरे हानंतो सफे पश्चिम मा याधि साया आरिया अवरा अभ्या बतयानी नि खा सुखियात नंकर हरंत सफे उत्तर याधि साया आरिया अवरा अभिया बथ यानी नि खा सुखियत न करें हन तो सफे तकिन आधि साया आरिया अवरा อภัยยาปัจจยานิกาสุขีถรตนาวัตถิหาลันตุสเปยปัชฌิมาญานุสิสัยญาอริยาอวราอภัยยาปัจจยานิกาสุขีถรตนาวัตถิหาลันตุสเปยปัชฌิมาญานุสิสัยญาอริยาอวราอภัยยาปัจจยานิกาสุขีถรตนาวัตถิหาลันตุสเปยอุตตระญานุสิสัยญาอริยาอวราอภัยยาปัจจยานิกาสุขีถรตนาวัตถิหาลันตุสเปยทักกินายญอนุสิสัยญาอริยาอวราอภัยยาปัจจยานิกา सुखी है तनाव करें हन तो सफेता साया अरिया अवरा अभियाव या न तो सफे माया जाती थी साया अरिया अवरा अभियाव या तनाव करें हन तो सफे पर माया जाती साया अना अवरा अभियाव या सुखीय तनाव करें हन तो सफे पक्षी माया थी सायावरा अभयावध या तनाव करें हर तो सफे उतर साया अभैयावध या สุเถียตันังพทธิหารสเกินายติสายะอนยอวราอยาปัานิาสุเตัพธิหารสเปิมายานติสายะอนารยอวราอยาปัานิาสุขเียตัณิหารตสเปัชิมายาอนติสายะอนารยอวราอยาปัจานิคาสุขตัพุทิหารสเอุตรยาอนติสายะอนารยอวราอยาปัา आ खा सुखी नाम करोसफे थके नीया अना अवरा अभ या बधे या नि खा सुखी अत नाम हरण तोसफे हेता थे मा झाथि साया अना या अवरा अभ या बधे या नि खा सुखी अत नाम हाँ तोसफे उपारी मा झाथ थी साधे या खा सुखी अत नाम हाँ तोसफे मा झाथि साया अभ याथे या खा सुखी အတနံဝရ ਿਹ ရံတ <Saint> <soup> ောသုခေပတိမယတိသာယောเทวาอวราอภยပတိยานိคาสิเขอတနံဝရ ਿਹ ရံတောသုခေ ఉత్త ရယတိသာယောเทวาอวราอภยပတိยานိคาสิเขอတနံဝရ ਿਹ ရံတောသုခေทကိณาယတိသာယောเทวาอวราอภยပတိยานိคาสุขေอတနံဝရ ਿਹ ရံတောသုခေပတိမယายอนุทิสายောเทวาอวราอภยပတိยานိคา tokya <speaking> ta nan kwarin harin <foreign> tosafai bacci ma ya annu tisa a ya ta yaba a wurin afayya a baddani kasufe a ta nan kwarin harin tosafai ututu da ya nufi a ya ta yaba a ta ya ta ya ta पथ या निखा सुखियात नंग बड़े हारनो सफे हेता थी माया थी साया थे वरा अभिया पथ या निखा सुखियातनांग बने हारो सफे उपारी माया थी साया थेवा अवरा अभिया पथ या निखा सुखियात नंग बने हारनो सफे वृथि माया थी साया मनुषा अवरा अभया पथ या निखा सुखियात नरे हारनो सफे पक्षी माया थी साया मनुषा अवरा अभिया पथ या नि सुखी अत नंग बने हारनो सफे उतरोधि साया मनुषा अवरा अभ्या पथे या नि खा सुखी အတဏံဘိဓိဟာတံတုသပေသက္ခိညာတိသာယာမနိသဟဝရာအဖယပ த்திய ာနိခသုက္ခေသနံဘိဓိဟာတံတုသပေပတိမာယာအနုတိသာယာမနုဿဟဝရအဖယပ த்திய ာနိခသကေသနံဘိဓိဟာတံတုသပေပတိမာယာအနိတိသာယာမနုဿဟဝရအဖယပ த்திய ာနိခ सुखी हतनाम करो अतरयानि साहाँ मनुषा वराभ या भजया निखा सुखी हतानाम करो थक मनुषा वरा भया भजया निखा सुखी अतनाम करोषे हेता दिमा याद सा मनुषा อวตาระยาบัญญัตินทาสุขียตนาบริหารตังโตสเป์อปปริมายาติสายามนุสาหะรารยาปัญญัินทาสุขียัตนาบริหารังโตสเปอปปริมายาติสายามนุาติการวรายาปัญญาินทาสุขีอัตนงบริหารตัวงสเปปชิมาญาติสายาวนิปาติกาวรายาปัญญาินทาสุขีอัตนาบริหารัโตสเปอรญาติสายาวนิปาติการวรายาปัจยาาินทาสุขีอัตนาบริหารตัวงโตสเปั ทินายาติสหายาวินิปาติกาเวราภยาปัญยานิคาสุขเียตนางปริแหรรตโตสเปวรติมายานุสิสายาวินิปติกาเวราภยาปัญยานิคาสุขเียตนางปริแหรรตโตสเปัจชิมายาอนุสิสายาวินิปติกาเวราภิยาปัญยานิคาสุขเียตนางปริแหรรตโตสเปอตระยานุสิสายาวินิวินิปติกาเวราภยาปัญยานิคาสุขเียตนางปริแหรรตโตสเปตัคยนายาอนุสิสายาวินิ

ตาเจโตวิมุติสัพเพสังสุตานังปิรานังวัชเชตวะอภิรานายะอุปาคาตังวัชเชตวะอนุปาคาเตนะสัตตาปังวัชเชตวะอัศันตาเปนะปาริยาทานังวัชเชตวะอปาริยาทานีนาวิเหตังวัชเชตวะอเวเหตายาสัพเพสตะแวเวริโนหอนตัวมาเวริโนสุขิโนหอนตมาโทขิโนสุขิตตะหอนตมาโทขิตตะติมิเหอตาหากาเรหิสัพเพสัตตาเมตายติเมตตาตังธรรมังเจตายาติติเจโตสัภะ สัพพะพยาปาทาปริยุตตะทานเนหิโมจติติวิโมติเมตตาจติเตตวิโมติจาติเมตตาเจโตวิโมติเกตาผามาวิหารภาวนานิทิตาตุกขปตาจเนตุขะพยาปตาจเนพยาโสกปตาจเนโสการนุสุสุนิปาสัพเพปิตานิโนเอตาวตาจะอามิสัมปตังบุญยะสัมปตังตะเพ เทวานุโมทานตสาวพระสามปจิสิทธิยาธนังตานตสธายาเตวังราคันตวสาวพระาภวนาเวรตาหุ่นตุขัดชันตเทวตาขตาสเพปุตตาพระรปตาปจิกันนจิยังพระนางอรหันตานันจเตชนะรักขังวัตะมิสัพปโสสเพปุตตาพระรปตาปจิกันจิยังพระางันตานันจเตชนะรัขังวัตม สับะโส่สเพวุฒาบรปตาปเจกนันจะยังพระรองอัจฉริชนะรักขังปันฐมิสัโสสเพวุฒาพรปตาปเจกนันจะยังพะรองอัจฉริชนะรักขังปันฐามิสัโสสเพวุธาพรปตาปเจกนันจะยังพะรองอัจฉริชนะรักขังปัมิสัโสสเพวุฒาพรปตาปเจะนันเะยังพะรองอัจฉริชนะรักขังปันฐมิสับปะโสเพวุทธาพระพตาปเจกันยังพระรองอัจฉริชนะรักขั เทชนะรักขังปัญตมิสัพปัสโซเพีพิทาพระรัตตาปฏิเจรณาชยังพระอรังอรันตานัจะเตชนะรักขังปัญตมิสัพปัสโซช่วยอนุภาพแห่งสัจจะอินานนั้นงพระเป็นความเพียรและอิส่งในการบูชาพระรัตนาตายด้วยการสัาทยาปสรมนพระสุดพระฤทธิ์รับพระถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีข้าพเจ้าไข่คนจากตุภัยทั้งวงขอข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอโดยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการตรวจ ถ้าทายมนและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาและโปรด,ดอรํานวยพรให้แก่ขาพราะเจ้าและ,ระลพระโธมังครพระพิตายอดเสถเียนยอดเสถีรยรไว้โองกาดตลอดจนพระโธมังครทั้งปองที่3าสิ่งสร้างขึ้นให้เพียบด้วยเนืภาพแห่งพระประทิจจงสำเร็จสักสิบทุกการทินสาธุ ข้าพเจ้าขอตั้งจิตในชิวผลบุญกุศลนี้แต่ไปกรสังทุกเมตตาบรรดาครูอาจารย์ทั้งลูกหลานยั่งมิสนิจกันคนเคยร่วมกันงานกันทั้งหลายขอได้หนึกุศลส่วนของฉทั้งคู่คำคู่เวรและเทวันขอทุกท่านได้กุศลผลนิเทิรนทำให้ได้ที่พระผู้มีพระเจ้าเห็นว่าดีแล้วถูกต้องแล้วขอข้าพเจ้าขอถึงด้วยเทิรนนิพยายปฏิโยโหตุ